เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอันดับ 10 และในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือนั่นเองนะก็แน่นอนนะครับถ้าเรามาเจอกันในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็จะเป็นการจัด 10 เกมมือถือน่าเล่นในเดือนนั้นๆนั่นเองนะเราก็เดินทางมาถึงเดือนที่ 2 ของปีใหม่กันแล้วนะครับผมและเดือนนี้เนี่ยก็เป็นเดือนแห่งความรักกันด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันมีเกมมือถือเกมไหนที่น่าเล่นในเดือนแห่งความรักกันบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่เกมอันดับที่ 10 กันเหมือนเดิมเลยแล้วกัน สำหรับเกมอันดับที่ 10 เนี่ยผมก็ต้องขอเปิดกันที่เกมที่มีชื่อว่า Car X Street นะ ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยกันสักที กับสุดยอดเกมแข่งรถในมือถือที่ใครหลายคนเนี่ยรอคอยแล้วก็รอเล่นกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนในที่สุดเนี่ยมาในปีนี้ในเดือนนี้นะครับเกม Car X Street เนี่ยมันก็ได้นำลง Google Play Store ไทยสักทีนะ สามารถเข้าไปโหลดได้เลย โดยที่ไม่ต้องต่อ VPN มุดอะไรวุ่นวายอีกแล้วนะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ที่ใครหลายคนรอคอยนะครับกับเกม Car X Street สุดยอดเกมแข่งรถ Open World นะครับผมที่ทำภาพกราฟิกออกมาได้สวยงามมากๆ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยทำลง 2 แพลตฟอร์มนั่นเองนะครับก็จะเป็นทางฝั่งของมือถือ แล้วก็ PC ที่จะสามารถดาวน์โหลดผ่าน Steam เพื่อทำการเล่นได้นั่นเองนะครับตัวเกมก็จะเป็นเกมแข่งรถ Open World นะที่เราจะสามารถขับไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ ซึ่งตรงจุดๆนี้เนี่ยแหละครับผมก็เลยทำให้ใครหลายคนเนี่ยรอคอยเกมนี้กันเพราะเกมแข่งรถที่เราสามารถนำรถที่เราเนี่ยขับนะครับผมในการแข่งนะครับนำออกมาขับเล่นได้ตาม map เนี่ยผมคิดว่าหลายคนน่าจะชอบมากกว่านะครับผมน่าจะอยากเห็นรถสวยๆของเราในการขับเอามาเล่นด้วย แล้วก็นำไปแข่งด้วยนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่เกมอันดับที่ 9 กันเลยนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า YouTuber Life 2สำหรับเกมอันดับที่ 9 เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับการจำลองการเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับผมโดยเรื่องราวของตัวเกมเนี่ยก็จะสตาร์ทเริ่มต้นที่เมือง NewTube City นั่นเองนะ จะเป็นเมืองที่เราเนี่ยจะได้พบปะกับเหล่าคนดังนะครับผมและก็จะเป็นเมืองที่เราเนี่ยจะมาทำการสร้างคอนเทนต์ขึ้นที่นี่นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีแต่คนดังนะครับผมเป็นเมืองที่เราจะได้พบเจอกับคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย โดยตัวเกมเนี่ยเราก็สามารถทำการสร้างสรรค์ตัวละครได้อย่างอิสระ ออกแบบคอนเทนต์ต่างๆนะครับผมที่มันเป็นกระแสเพื่อทำให้ผู้ติดตามของเราเนี่ยมันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เอาเป็นว่าใครที่อยากลองเกมแนวการจำลองการเป็น YouTube แต่ก็อาจจะไม่เหมือนมากสักเท่าไหร่ แต่สามารถนำมาเล่นเพลินๆได้เลยนะครับก็ขอแนะนำเกมนี้นะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยกันนะครับผมว่าเกมนี้มันไม่ได้เป็นเกมฟรีเป็นเกมเสียเงิน ทั้งบนแพลตฟอร์ม Steam และก็มือถือเลยนั่นเองนะ แต่ก็เป็นเกมที่คุ้มค่านะครับซื้อมาราคาเต็มก็ไม่น่าจะผิดหวังอะไรอยู่แล้ว มากันที่เกมอันดับที่ 8 กันต่อกับเกมที่มีชื่อว่า Dawnland สำหรับเกมอันดับที่ 8 เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือ Open World นั่นเองนะครับผมประจนภัยแก้ไขปริศนาในโลกกว้างของตัวเกมนะ เกมนี้เนี่ยจะเปิดตัวอยู่ 2 แพลตฟอร์มนะครับก็จะมี PC สามารถดาวน์โหลด demo เล่นได้ใน Steam ตอนนี้เลยนะครับส่วนเวอร์ชันมือถือเนี่ยก็ไปทำการลงทะเบียนกันเอาไว้ก่อนได้นะ ก็จุดเด่นของเกมนี้ก็จะเป็นเกม Open World ผจญภัยอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมแล้วก็จะมีระบบการต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์ที่จะบุกโจมตีบ้านของเราในช่วงยามค่ำคืนนะ ตัวเกมหลักๆ ก็จะเน้นเป็นการสำรวจนะครับหาของมาทำการอัพบ้าน และก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองนะ ส่วนในเรื่องการผจญภัยก็จะเป็นการผจญภัยออกจากการเหล่ามอนสเตอร์ตามจุดต่างๆ เพื่อรับไอเทมที่ดีๆกลับคืนมา เรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเราก็ต้องมารอดูกันว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการตอนไหน แต่ถ้าใครที่อดใจไม่ไหวเนี่ยก็สามารถไปทำการโหลด demo บน Steam มาเล่นก่อนได้เลยนะ แต่ที่มันน่าสนใจก็ตรงที่มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นี่แหละครับ มาต่อกันที่เกมที่ 7 กับเกมที่มีชื่อว่า Hunter x Hunter นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของเกม Hunter x Hunter บนเวอร์ชันมือถือหรือเปล่า ที่จะมาในรูปแบบ 3D Action นะครับผมก็จะเป็นเกมใน RPG นะ สามารถทำการอัปเกรดตัวละครของเราให้เก่งขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ ส่วนรูปแบบการเล่นของตัวเกมในช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะเน้นเล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับทำ quest เก็บเวล ฟาร์มของอัพตัวละครประมาณนี้นะ พอเล่นไปสักพักก็จะมีการปลดล็อกระบบหอคอยปลดล็อกระบบ PVP อะไรต่างๆ พวกนี้เข้ามาที่หลัง ก็เป็นว่าผมจะไม่พูดอะไรมากเลยกันนะครับ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมอนิเมะแนวๆนี้มาก่อนเนี่ยก็จะมองได้เลยนะครับผมว่ามันค่อนข้างมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างคล้ายกันมากๆไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นระบบการบังคับนะครับผมพวก quest อะไรต่างๆพวกนี้รวมถึงวิธีการอัปเกรดตัวละคร มันก็จะไปคล้ายๆกับเกมอนิเมะในมือถือก่อนหน้านั้นนะครับที่มีรูปแบบการเล่นเป็น 3D เหมือนกันนะเป็นว่าผมจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเลยกันนะ เพราะว่าผมเอามาแนะนำเนี่ยก็เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะชอบอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter และกำลังมองหาเกมจากอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter อยู่เนี่ยผมก็ขอแนะนำเกมนี้เลยเลยกัน น่าจะเป็นเกมจากอนิเมะ Hunter x Hunter ที่สนุกและก็น่าเล่นมากที่สุดในตอนนี้แล้ว มากันที่เกมอันดับที่ 6 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า HAAK Mobile อันนี้ก็จะเป็นเกม PC ทำมาลงในมือถืออีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็ตัวเกมก็จะมาเป็นเกมแนว 2D นั่นเองนะ ก็จะมีเนื้อเรื่องเล่าย่อๆประมาณว่า โลกภายในเกมนะครับเป็นโลกที่ล่มสลายโดนทำลายโดยภัยพิบัตินะ เป็นอดีตเมืองที่เคยรุ่งเรืองนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้ผู้รอดชีวิตในเมืองเนี่ยต้องทำการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ส่วนพระเอกของเรานะครับผมก็จะเป็นพระเอกที่จะมาจากหมู่บ้านแดนไกลเดินทางมาอย่างเมืองนี้นะ เพื่อที่จะทำการเอาชีวิตรอดในเมืองนี้นั่นเองนะครับก็การเคลื่อนไหวภายในเกมเนี่ยก็จะมีทั้งการเดินปกติการสไลด์การฮุกตะขอต่างๆ ในการช่วยเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปยังจุดต่างๆ ได้เพราะภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีปริศนาต่างๆ อยู่มากมายนั่นเองนะ และบอสในเกมนี้เนี่ยก็มีมากมายหลากหลายตัวนะครับและแต่ละบอสก็เรียกได้ว่าออก skill ต่างๆ มาได้ค่อนข้างสร้างสรรค์มากๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นว่าใครที่กำลังมองหาเกมแนว 2D ต่อสู้กับบอสมันๆแล้วระหว่างทางก็มีปริศนาต่างๆในเกมนี้ก็น่าจะเหมาะกับคุณเลยนะครับมากันที่เกมอันดับที่ 5 กับเกมที่มีชื่อว่า Left 4 Dead สำหรับเกม Left 4 Dead เกมนี้เนี่ยแต่หลายคนได้ยินชื่อก็อย่าเพิ่งตกใจว่าเกม Left 4 Dead ใน PC มาเปิดบนเวอร์ชันมือถือหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะ แค่ที่เกมมันบังเอิญคล้ายกันเฉยๆ ส่วนเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนววางแผนนะครับผมเป็นเกมแนว RTS นั่นแหละเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องคอยจัดการบริหารทรัพยากรสร้างนู่นสร้างนี่อะไรต่างๆพวกนี้นะ ภายในเกมก็จะมีเนื้อเรื่องด้วยนั่นเองนะครับผมและเวลาที่เราเล่นเนื้อเรื่องของเกมเกมนี้เนี่ยบางฉากมันก็จะมี Quick Time Event ให้เราเนี่ยคอยกดด้วยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เวลาที่เราเล่นเกมนี้เนี่ยมันก็เลยไม่น่าเบื่อจนเกินไปนั่นเองนะสรุปการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นการตั้งป้อมแล้วก็ยิงเหล่าซอมบี้ที่ถาโถมเข้ามาประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นเพลินๆได้เลยนะครับผมก็รอให้ตัวเกมเนี่ยเปิดอย่างเป็นทางการบน Google Play Store ไทยอยู่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจิกสักพักเลยละครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาษาไทยในเกม มันก็ยังแปลได้ไม่ครบนะครับ คือแปลแค่ชื่อตัวละคร ส่วนบทสนทนาเนี่ยก็ดันเป็นภาษาเอเลี่ยนซะทั้งหมดเลยนั่นเองนะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมที่มีมุมมองจากด้านบนนะครับ ชอบแนววางแผน ชอบแนวสร้างฐานเนี่ย เกมนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆ มากันที่เกมอันดับที่ 4 กันต่อนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Garena Undawn ก็สำหรับเกม Garena Undawn เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยได้ยิน ชื่อเกมเกมนี้กันมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ประมาณปีเกือบเกือบ2 ปีได้นะ ช่วงที่ Garena เนี่ยจะนำเอาเกม Garena Undawn เกมนี้มาเปิดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นสักพักตัวเกมก็ไม่ได้เปิดนั่นเองนะครับผมมันก็เกี่ยวกับปัญหาอะไรสักอย่างของทางจีนนั่นแหละครับทางเกมเลยเปิดไม่ได้ แต่ว่ามาในเดือนนี้นะครับเหมือนว่าจะมีข่าวดีนะครับผมมีโอกาสที่เกมเกมนี้อาจจะได้กลับมาเปิดตัวอีกครั้งในเร็วๆนี้นะเพราะว่าตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยได้ทำการเปิดให้ test แล้วนะครับ เป็นการ test ของเกม Garena Undawn ของทางเซิร์ฟเวอร์จีนนะ ให้เราสามารถเข้าไปทำการลงทะเบียนเพื่อทำการร่วมทดสอบได้นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมที่อยู่มานานมากๆ ผมเห็นเกมนี้บ้างแต่ก่อนที่มันจะใช้ชื่อว่า Garena Undawn ด้วยซ้ำนะ รู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเขาจะใช้เป็นชื่อเป็น codename Light นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิด ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมแนวเอาชีวิตรอด Open World มุมมองบุคคลที่ 3 ที่ผมก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับผมให้เกมเกมนี้เนี่ยรีบเปิดตัวไวๆแล้วกันนะครับมากันที่เกมอันดับที่ 3 กับเกมที่มีชื่อว่า ATLAS สำหรับเกม ATLAS เกมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าตอนที่ตัวเกมเนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการจะยังคงใช้ชื่อนี้อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นเกมแนว Open World เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับอีกหนึ่งเกมในคลิปนี้นะเรียกว่าในคลิปนี้เกมแนวเอาชีวิตรอดมาซะเยอะเลยนั่นเองนะครับส่วนธีมแนวเกมเอาชีวิตรอดของเกมนี้เนี่ยก็จะแตกต่างจากเกมแนวอื่นนะเกมแนวอื่นเนี่ยก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดในโลก Open World นะครับคอยยิงคอยสู้กับเหล่าซอมบี้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะแตกต่างกันออกไป ตัวเกมเนี่ยจะ set up ในช่วงที่โลกของเรานะครับผมน่าจะโดนน้ำท่วมมิดโลกไปแล้วนะเพราะไม่มีแผ่นดินอะไรเหลืออยู่แล้วนั่นเองนะครับเราจะขึ้นมาบนบกก็น่าจะขึ้นมาอาศัยอยู่บนแพบนเรืออะไรต่างๆพวกนี้นะส่วนการเอาชีวิตรอดส่วนใหญ่ก็จะเป็นการลงไปใต้ทะเลในการคอยสู้กับเหล่าปีศาจนะครับผมปลาหมึกอะไรต่างๆ พวกนี้เรียกค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะและตัวเกมก็เคยเปิด test ไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าเกมเกมนี้ถ้าเปิด test อีกรอบหนึ่งเนี่ยมันจะมีการโชว์ระบบอะไรต่างๆที่น่าสนใจมาบ้างหรือเปล่าเพราะแค่ธีมของแนวเกมที่เป็นการเอาชีวิตรอดใต้ทะเลเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆแล้ว มากันที่เกมอันดับที่ 2 กับเกมที่มีชื่อว่า Warframe Mobile สำหรับเกม Warframe Mobile เนี่ยก็มีข่าวการพัฒนาเกี่ยวกับตัวเกมมาสักพักแล้วนะ จนได้มีการปล่อยตัวอย่างล่าสุดมาก็ทำให้แฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยน่าจะมีหวังคิดว่าเกมนี้น่าจะออกมาดีอย่างแน่นอนโดยเฉพาะกับผมนะครับก็คิดเหมือนกัน ก็เกม Warframe เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกม Free to Play นะครับอยู่บน Steam ที่เล่นสนุกมากๆนะ ตัวเกมจะเกี่ยวกับการต่อสู้กันระหว่างดวงดาว โดยมีเกราะ Warframe ที่เราจะสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มพลังอะไรต่างๆ พวกนี้ได้นั่นเองนะครับอีกหนึ่งข้อสนุกมากๆของเกม Warframe เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการเล่นกับเพื่อนนะก็เกมส่วนใหญ่ถ้าเกมไหนมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้เกมนั้นก็จะสนุกเป็นเท่าตัว ยิ่งกับเกมที่มีกราฟิกสวยๆแบบเกม Warframe ด้วยเราก็ต้องมาดูกันว่า ในเวอร์ชันมือถือมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมถ้าทำกราฟิกออกมาได้สวยงามใกล้เคียงกับเวอร์ชัน PC ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะไปได้ไกลแน่ๆนะหวังว่าอย่าเหมือน Apex Mobile เลยละกันแล้วก็ต้องมารอดูกันว่าเกมที่น่าสนใจในเดือนนี้อย่างเกม Warframe Mobile เนี่ยมันจะเปิดทดลองเล่นตอนไหนนั่นเองนะครับและก็มากันที่เกมอันดับที่ 1 กับเกมที่มีชื่อว่า Payday Mobile สำหรับเกม Payday เนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดี เพราะมันเป็นเกมแนวปล้นธนาคารนะครับผมเป็นเกมแนวปล้นที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้มีแค่การปล้นธนาคารนะครับมีการปล้นหลายอย่างมากมายก็อยู่ที่ map ที่เราเล่นนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ยอดฮิตมากๆบน PC นะครับผมและตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีภาค 3 มาแล้วนะก็ภาค 3เขาเขียนเอาไว้ว่าจะเปิดตัวภายในปี 2023 หรือว่าปีนี้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งข่าวดีสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Payday เลยนั่นเองนะครับส่วนในเวอร์ชันมือถือเนี่ยก็เป็นหนึ่งข่าวดีเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยทางเกมเปิดเราสามารถเข้าไปทำการดาวน์โหลดเล่นกันได้แล้วนั่นเองนะเอาเป็นว่าใครที่อยากเข้าไปสัมผัสประสบการณ์การปล้นนะครับผมการปล้นฮากับเราเพื่อนๆเนี่ยก็ขอแนะนำเกม Payday Mobile เกมนี้เลยแล้วกันเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ10อันดับเกมมือถือน่าเล่นในเดือนกุมภาพันธ์นะเป็นเดือนแห่งความรักที่ผมเนี่ยไม่ได้แนะนำเกมเกี่ยวกับความรักเลยสักเกมส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เกมแนวเอาชีวิตรอดซะมากกว่าก็ในคลิปนี้เนี่ยก็มีเกมแนวเอาชีวิตรอดติดมาถึง4เกมเลยนั่นเองนะครับก็น่าจะถูกใจคอคนที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดสำหรับในคลิปนี้นะกันว่าใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับผมหรือว่าเจอเกมที่ชื่นชอบที่ผมนำมาแนะนำเนี่ยก็สามารถทำการกดไลค์และก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับผมว่าชอบเกมแนวไหนเอาไว้ในคลิปการจัดอันดับต่อๆไปผมก็จะพยายามหาแนวเกมนั้นที่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ชอบเนี่ยนำมาจัดให้เยอะๆแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายเท่านี้เพียงแล้วกันนะครับ